Thaisupport สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามาเรามีคลิปแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งครับ ที่ทาง Thaisupport Engineering เราจำหน่ายอยู่จัดจำหน่ายอยู่นะครับ นั่นก็คือ Hiwin Linear Guide นะครับ วันนี้เราเตรียมที่จะส่งตัว Linear Guide Block ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ซี นะครับ คือจะเป็น เอช จี ดับเบิลยู เอช จี ดับเบิลยู หมายความว่ายังไงก็คือเป็นรุ่นที่แบบ W แปลว่าแบบ wing นะครับ คือแบบปีก ถ้าภาษาช่างทั่วไปก็คือแบบมีปีก หรือแบบกล่องไม้ขีดก็คือ เอช จี เอช H คือตัว H ก็คือจะไม่มีแบบปีกออกมาก็คือเป็นรูยึดตรงนี้ สี่ ตัว แต่ถ้าเกิดแบบ wing นะครับ แบบปีกมันก็จะมีแบบปีกยื่นออกมานะครับเนี่ยเราจะเห็นปีกนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะคือรุ่นซีรีส์ เอช จี เอช จี ดับเบิลยู นะครับ เอช จี ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ไซส์ ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ไซส์ ยี่สิบห้า แบบอันนี้ตัวลูกบล็อกของเขานะครับ เดี๋ยวผมอ่านี่ไงเจอแล้วครับ เอช จี ที่มันเป็นแบบแบบกล่องไม้ขีดเขาบอก เอช จี ถ้าเป็น เอช จี เอช นะครับ เอช จี เอช W เขาจะเขียนว่า W H ก็คือเป็นแบบกล่องไม้ขีดคือแบบสี่เหลี่ยม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอ่ามีพอดีเลย เดี๋ยวนะครับนะครับ เปิดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอ่าโอเคอ่ามาแล้วครับนี่นะครับ มันจะแตกต่างนิดนึง คือรูรูยึดก็จะอยู่ข้างใน แล้วพอเรามองด้านข้างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่องนี้นะครับ เหมือนกล่องไม้ขีดนั่นเอง อันนี้เป็น เอช จี เอช นะครับ ถ้าเรียกทั่วๆไปก็ เอช จี เอช ในกล่องก็จะมีตัว nipple ไว้สำหรับอัดจระบียึดกับด้านข้างนะครับ ถอดหน้าตัวนี้ออกนะครับนี่ดำๆออกแล้วก็ยึดตัวนี้เข้าไปแล้วก็เป็นไว้สำหรับอัดจระบีเวลาใช้งานไปนานๆ มันก็ต้องการหล่อลื่นนะครับต้องระวังนะครับ บางครั้งพอปล่อยให้แห้งบ่อยอะไรแล้วเนี่ยบางที linear guide เราก็พังเสียหายต้องเปลี่ยนบล็อกใหม่ลูกปืนแตกนะครับโดยปกติเราจะจำหน่ายก็คือตัวเราจะมีตัว cap นะครับยึดปิดรูนะครับ แล้วก็โดยปกติก็จะมีรางนะครับนี่รางเรียวนะครับ ตัวรางตัวนี้ก็คือสามารถสั่งตัดได้นะครับ ความยาวต้องการเท่าไหร่เมตรห้าสิบเซนหรือห้าร้อยมิล หนึ่งพัน มิล สามพัน มิล สูงสุดเส้นหนึ่งเส้นก็คืออยู่ที่สี่เมตรคือ สี่พัน มิลนะครับ linear guide อ่าแล้วผมต้องการแปด แปดเมตรทำไง สามารถเอาไปต่อได้นะครับ ลักษณะการต่อก็คืออาจจะต้องตัดหัวท้ายให้มันอพอดีเพื่อที่จะไปต่อนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าไม่สั่งเนี่ยเราจะใช้วิธีการตัดแบบเครื่องตัด linear ธรรมดาไม่ได้ซีเรียสว่าความ มุมได้ฉากไหมแต่ถ้าเอาไปต่อเนี่ยจะต้องแจ้งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการตัดเพื่อที่จะไปต่อนะครับต่อได้นะครับต่อให้ยาวขึ้น บางครั้งก็ไม่ถึงที่ผมไม่ต้องการที่มีลูกค้ารายหนึ่งที่ต้องส่งไปต่างประเทศแต่มันมีปัญหาว่าเฮ้ยสั่งไอ้สามเมตรแล้วมันไม่ได้เพราะว่าหนึ่งกล่องมันยาวเกินไปมันไม่ match สามารถตัดเป็นเมตรห้าสิบแล้วค่อยไปต่อก็ได้ครับแต่การต่อนี่ก็คือว่าจะต้องสั่งต่อนี่ก็คืออาจจะต่อ machine หัวท้ายกลึงหรือใช้ wire cut ตัดนะครับการต่อก็คือเราอยู่ที่ standard จริงๆก็ห้าสิบคือครึ่งหนึ่งแต่ถ้าจะให้ดีก็ประมาณให้มันใกล้เคียงก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าอย่าให้เกินนี้นะครับการต่อ ควรจะไม่เกินออย่างตัวนี้รู รูระหว่างรูก็คือหกสิบมิล ต้องไม่น้อยกว่าต้องไม่มากกว่าสามสิบนะครับครึ่งหนึ่งต่อครึ่งนะครับเวลายึดเข้าไปมันจะได้พอดีกันนะครับ อันนี้ ความยาวก็จะแบ่งก็จะแจ้งได้ครับว่าจะเอาแบบความยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับคือสองเมตรห้าสิบเซน ความยาวสูงสุดของ linear ก็คือสาม อ่า สี่เมตรนะครับ สี่พัน มิลนะครับ สั่งได้ครับ Thaisupport เราก็มี support ให้นะครับ linear guide Hiwin นะครับยินดี ให้คำแนะนำแล้วก็การใช้งานสอบถามเข้ามาได้ครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ลิงก์มาได้หรือว่ากดลิงก์เพิ่มเพื่อนมาได้จาก line แอดนะครับคือแอป Thaisupport นะครับอย่าลืมเติมแอดนะครับ Thaisupport ก็ตามตัวหรือเดี๋ยว ใต้คอมเมนต์ก็จะมีให้นะครับเดี๋ยวผมจดไว้ให้เดี๋ยวทำไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ